โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากันทรเจริญค่ะ กระแสในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ
ความเชื่
ค่ะ
อเนี่ยไม่มีใครยุ่งหรอกถ้าไม่เปิดรับบริจาค
เป็นประเด็นขึ้นมา
และตอนแรกก็งงว่าไปเปิดรับกี่วัดหรืออะไรยังไงบ้างอ๋อ หามาตั้งนานที่อาจารย์ตินโพสต์
ค่ะ อาจารย์โพสต์แบบรัวๆวันที่อาจารย์มาออกโหนกระแสเราอยู่ด้วยกันพี่รนก็อยู่ด้วย
ครับ
พยายามถามอาจารย์เหมือนกันว่าที่อาจารย์โพสต์รัวๆอย่างหากบริสุทธิ์ต้องพร้อมชี้แจงถูกไหมครับอย่าหลบอย่าหนีนะครับอย่าหงายการ์ดเข้าใจผิดด้วยครับรอดูนะครับ โพสต์แบบรัวมาก FC ทำใจดีๆเผื่อใจด้วยนะครับความศรัทธามีเส้นบางๆกั้นอยู่กับคำว่างมงายและ gaslighting
แปลว่า
อาจารย์อธิบายว่าคือการครอบงำทางความคิดการให้ข้อมูลซ้ำๆซ้ำๆจนคนเกิดความเชื่อ
นอนไม่หลับถูกแล้วครับทำชั่วมาหลายปีได้เวลาชดใช้หนีไปไหนก็ไม่พ้นขอให้กรรมตามหลอกหลอน
อย่าเพิ่งทยอยขนของออกจากบ้านสิครับจะหนีไปไหนครับหรือเอาเงินสดไปซุกครับ มีอีกค่ะ ลูกศิษย์ยิ่งเขลาอาจารย์ยิ่งขลัง
เนี่ย คนก็เลยถามว่าจันติน จะเปิดใคร
ค่ะวันนั้นอาจารย์บอกว่าเกี่ยวข้องกับคนหลายคนหลายวงการแล้วก็บอกแค่นี้ค่ะเราเองก็พยายามถามให้อาจารย์ใบ้อักษรย่อก็ไม่บอก
ไม่บอก
ถามว่าเกี่ยวข้องกับวัดไหม วันนั้นพยายามถามแกก็บอกว่า แกก็ตอบอ้อมๆอ่ะพี่รน ทางพี่รนพยายามถามด้วยว่าวัดนี้พี่เกิดเคยไปไหมแกก็อ้อมวัดนี้อยู่ในจังหวัดที่มีลิงเยอะๆไหมแกก็พยายามอ้อมหมวยถามว่าวัดนี้เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ป่วยไหมแกก็บอกว่า วัดส่วนใหญ่ก็จะช่วยเหลือคนอยู่แล้ว แบบนี้เป็นต้นแต่สุดท้ายช่วงเย็นนะคะคือก็มีคนพยายามเชื่อมโยงไปเหมือนกันว่าจะเกี่ยวข้องกับทูตสื่อวิญญาณท่านหนึ่งไหม แล้วก็มีการเหมือนกับมีการเชื่อมโยงไปถึงหมอบี
เอา ง่ายๆแบ่งรับแบ่งสู้
ค่ะ
วันแรกที่ออกมาพูดเรื่องนี้ที่อาจารย์ตินเปิดนะที่นักข่าวสัมภาษณ์กันเยอะๆปรากฏว่าเขาโทรไปถามหมอบีทูตสื่อวิญญาณผมจำได้เลยว่าคุณมดดำสัมภาษณ์
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นเขาบอกว่าถ้าเรื่องที่โพสต์เนี่ยก็ไม่ได้ระบุว่าหมายถึงผม
ใช่คือตัวหมอบีเองก็บอกว่าไม่คิดว่าเป็นผมตอนที่ให้สัมภาษณ์คุณมดดำ
ไม่ แต่ไม่คิดว่าเป็นผมแต่ตอบได้นะว่าเรื่องทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันเคลียร์แล้ว
แกอธิบาย
ประเด็นแรกนะเพราะว่าอันเนี้ยมันแค่4
ค่ะ
ล้านกว่าบาทตอนแรกผมถามท่านนะเกิดนะเอาจริงๆหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสเนี่ยยังไงกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณ โทรไปถามสิ เลยได้คำตอบมาว่าอ๋อก็เป็นอย่างที่ทนายเกิดเล่าก็คือพอเมื่อก่อนเนี่ยประมาณปี 2561 หมอบีเนี่ยเขาไปทำบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
กับหลวงพ่ออลงกตเขาก็จะมีแคมเปญใน Facebook Fanpage เขาคือตอนนั้นเขาเป็นอินฟูแล้วมีคน จะใช้ภาษาอาจารย์ตินก็กระไรอยู่มีคนตามเชื่อแล้วกัน
ค่ะ
ตามเชื่อตามบริจาคเยอะจนสามารถระดมเงินบริจาคมาให้วัดพระบาทเนี่ยภาพเหล่านี้ที่เวลาเขาไปบริจาคเขาก็จะเอาชื่อหลวงพ่ออลงกตเอาชื่อวัดพระบาทน้ำพุหรือวัดอื่นเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยนะเขาจะเอาไปทำบุญต่อต่อต่อจนกระทั่ง ทนายเกิดผลเขาไปทำบุญที่วัดนี้ เมื่อประมาณปี 2566 ช่วงต้นปีอันนี้ทำไมจำแม่นวันนี้ เขาก็ไปสืบด้วยความที่นักเกิดอยากรู้ นะแล้วคนในวัดเขาเล่าอะไรกันนะเล่าให้ผมฟังบ้าง <laughs> เขาบอกว่า หลังจากนั้นน่ะหมอบีเนี่ยเขาไปเปิดรับบริจาคมา 4-5 ปีก่อนถ้าเกิดไปใช่ไหมพอนักเกิดไปเสร็จปุ๊บเขาเล่าว่าทางวัดกรรมการวัดเขาเริ่มตั้งข้อสงสัยกับหมอบี
ค่ะ
ว่าเงินบริจาคเนี่ยมันโปร่งใสมันตรงไปตรงมามันเอาเข้าวัดหรือมูลนิธิหรือของหลวงพ่ออลงกตทั้งหมดไหม
อืม
มันเลยเป็นที่มาว่าหลวงพ่ออลงกตไม่ให้หมอบีใช้ชื่อวัดชื่อหลวงพ่ออลงกตในการเปิดรับบริจาคเพราะมันมีคำถาม
อืม
ที่วัดถาม
ค่ะ
แล้วมันเคลียร์ไม่ได้
ค่ะวันที่พี่เกิดมาออกโหนกระแสที่มาคุยเรื่องหลวงพ่อลงกฎอะค่ะพี่เกิดก็บอกว่าพอทราบก็ได้คุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าเมื่อ 2-3 เดือนก่อนที่มันเป็นปัญหาขึ้นมาก็เหมือนเรียกทางหมอบีเข้ามาทางหมอบีก็คือยอมรับผิดแต่บอกว่าที่ทำไปก็คือรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเหมือนกับทางหลวงพ่อก็บอกว่าให้เลิกใช้บัญชีวัด ให้เลิกใช้ชื่อหลวงพ่อในการขอรับบริจาคแต่พี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มยังโอนเงินเข้าบัญชีได้อยู่ วันที่มาออกรายการทางพี่หนุ่มก็ถามเหมือนกันว่าแล้วคือถ้าหลวงพ่อรู้ตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนแล้วทำไมไม่ได้มีการแจ้งความ ซึ่งตอนนั้นเองทางพี่เกิดก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่แจ้งความก็จะมีความผิดด้วยตามมาตรา157แต่ยังไงแล้วเดี๋ยวพี่เกิดจะไปประชุมไปคุยกับหลวงพ่อและไวยาวัจกรวัด
คือเรื่องวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยถ้าแบ่งทางกฎหมายพี่หมวยมันจะมี2ขยักคนอาจจะงงๆขยักแรกก็คือตัววัดเนี่ยสังกัดกับสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักพุทธลพบุรีสามารถเข้าไปตรวจสอบกิจกรรมการใช้จ่ายทรัพย์สินของวัดได้ทั้งหมดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นมูลนิธิ
ค่ะ
วัดพระบาทน้ำพุมีมูลนิธิใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นมูลนิธิสำนักพุทธไม่มีอำนาจ ทรัพย์สินของมูลนิธิที่จะมีการใช้จ่ายก็ต้องผ่านคณะกรรมการมูลนิธิ
อืม
บริจาคมาเอาไปซื้ออะไรต้องชี้แจงให้ได้
อืม อืม
ทีนี้ที่เขาไปตรวจสอบกันก็คือการใช้จ่ายของวัดและของมูลนิธิที่รับเงินบริจาคมา
ค่ะ อืม
พอตรวจเสร็จไปตรวจเสร็จมา3 เดือนที่แล้ว ได้ยินว่า รองเต่าตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งอยู่หลวงพ่อรูปหนึ่งอยู่ผมก็ไม่ใช่ ที่รู้จักพระเกจิเยอะผมเลยไม่เข้าใจว่าหมายถึงวัดไหนแต่เขาตรวจมา3 เดือนจนกระทั่งมาถึงวันนี้
งั้นแสดงว่าวัดที่ตรวจคือวัดพระบาทน้ำพุเหรอคะ
จาก ก็ ถ้าไม่ใช่ลองเต่าไม่พูด แต่ไม่ได้บอกว่าวัดผิดอะไรนะ
ค่ะ
ตรวจสอบเพราะมีชาวบ้านมาร้องเรียน
แล้วก็เหมือนกับหลวงพ่อจะบอกนะคะว่าคือทางหมอบีก็คือเหมือนจิตอาสาเข้ามาแล้วก็เข้ามาช่วยเหมือน มีโครงการแล้วก็รับเงินบริจาคมาแล้วก็จะเอามาให้กับทางวัดเหมือนมีการยกตัวอย่างด้วยอย่างเช่นถ้ามีเงินบริจาค1 ล้านก็จะนำเงินสดมามอบให้วัดแล้วก็คือใส่ถุงมาตรงนี้ที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ใช้วิธีการโอนเงินทำไมใส่เป็นเงินสดมาแล้วเงินสดในซองนั้นจะเท่ากับจำนวนที่เขียนเอาไว้หรือเปล่า
ความฮาของเรื่องนี้นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีเงินในบัญชีอยู่ในธนาคารถ้าคุณจะต้องเอาเงินก้อนนี้เป็นหลักหลายล้านเนี่ยเอาไปให้หลวงพ่ออลงกต คุณโอนได้ไหม
โอนได้แต่ว่า หรือบางคนอาจจะบอกว่าหรือว่าต้องการให้เห็นแล้วก็ใช้รูปในการ PR
ถ้าคิดมุมนั้นก็ถูกแล้วที่ต้องเอาเป็นเงินสดเพราะว่าเวลาเงินสดถ่ายภาพเนี่ยมันเห็นชัดกว่า
ค่ะก็จะทำ PR ได้แต่บางคนก็แย้งอีกว่าจริงๆเราก็โอนก็ได้แล้วก็เป็นสลิปของการโอนมาใช้ในการ PR
เดี๋ยวมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังอย่าเพิ่งไปไหนนะครับโหนกระแสแต่เช้าครับช่วงหน้าครับ
โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาต่อกับพี่รนเรื่องของทูตสื่อวิญญาณ
ครับ
แล้วก็เป็นประเด็นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมีความเชื่อมโยงกับทางหมอบีแต่ก็ต้องรอทางหมอบีออกมาชี้แจง
พี่หมวยรู้ไหมทำไมคนถึงสงสัยและตั้งคำถามกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณเยอะกิจกรรมก่อนที่จะมีการเปิดรับบริจาคหรือสอดแทรกไปในการเปิดรับบริจาคมันมีการไล่ผีด้วย
อ๋อ
ใช่ครับมันมีการไล่ผีครับ หมอบีไปไล่ผีให้คนอื่นไปสื่อวิญญาณให้คนอื่นพอไปสื่อวิญญาณไปทำกิจกรรมก็จะมีการไลฟ์สด
คือไปไล่ผี ค่ะ
จะมีการพูดแล้วคนก็ดูเยอะ
แล้วก็ศรัทธาเหรอคะ
ศรัทธาเสร็จปุ๊บก็จะมาจบที่ว่าถ้าใครอยากจะทำบุญก็มาที่วัดนั้นวัดนี้แล้วก็สอดแทรกเข้าไปในเพจมันเลยทำให้ยอดเนี่ยมันหลายร้อยล้าน
ค่ะ อ๋อ
คนก็เลยถามไงว่าอันนี้ศรัทธาหรืองมงายเพราะว่าในเพจที่เขาพูดเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาจะบอกว่าไม่ให้ไปงมงายกับเรื่องพวกนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คืออะไร
ค่ะ มีจิตอาสาที่เคยทำงานใกล้ชิดกับหมอบีทำงานตั้งแต่ปี 60 แล้วก็ออกมาได้ 3 ปีเพราะว่าไป รู้เรื่องอะไรบางอย่างคือมาออกรายการโหนกระแสแล้วก็พูดถึงการทำงานกับหมอบีเหมือนกันอย่างเรื่องของการไล่ผี คือเหมือนกับว่าแกมีว่าไปไล่ผีแล้วก็มีรายได้มาจากการไล่ผีที่ต่างประเทศซึ่งทางผู้ที่มาออกรายการก็บอกว่าก็อยากให้มีการตรวจสอบเหมือนกันเพราะว่ามีการไล่ผีที่ต่างประเทศอย่างสมมุติไล่ผีที่มาเลเซีย ว่าช่วงเวลานั้นได้เดินทางออกไปไล่ผีจริงไหม นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
แล้วไปไล่ผีจะมีบ้านหลังละ50 ล้านเหรอครับเอาภาพบ้านเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมภาพบ้านอ่ะ50
ก็มีรายได้
ล้าน
เพราะว่า
ไล่ผีได้บ้าน50 ล้านเลยเหรอ
ไล่ผีที่ต่างประเทศแล้วก็จะมีลูกศิษย์มาแย้งว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปที่มาเลเซียก็ได้บางทีใช้โทรศัพท์แล้วก็คือส่งยานไป
ถอดจิตไป
ก็คือ มีจิตที่ส่งไปเนี่ยค่ะทางจิตอาสาที่เคยทำงานใกล้ชิดกับหมอบีบอกว่าคือก่อนหน้านี้ก็เห็นขับรถธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถหรูแล้วก็ที่บ้านหลังนี้ก็คือชื่อว่าบ้านดำ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นชื่อซอยที่ตั้งของบ้านดำหลังเนี้ย แล้วก็มีการหลายเพจเลยออกมาเปิดว่าคือเหมือนรับบริจาคเพื่อไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นบ้าน
แต่
หลังละ 40-50 ล้าน
อะ แก้ต่างแทนอันนี้ก็ปฏิบัติธรรมได้พี่หมวย
อ๋อก็จริง
อ่ะคนมันจะปฏิบัติธรรมมันซื้อแบบไหนมันก็ปฏิบัติได้ แต่ได้บอกญาติโยมเขาไหมได้บอกคนที่เขาบริจาคเงินไหมว่าจะมาซื้อปฏิบัติตรงนี้เวลาเขาบอกจะไปทำสถานปฏิบัติธรรมเราจะนึกถึงต่างจังหวัด
ค่ะ
มีต้นไม้มีพื้นที่ไม่ใช่เป็นบ้านที่เป็นหลังๆแบบนี้
แล้วก็นึกถึงสถานที่ที่ค่อนข้างเรียบง่ายแต่ว่าที่บ้านหลังนี้ทราบจากทีมงานว่ามีลิฟต์ด้วย
ทุก โอ้โห
4 ชั้น
4 ชั้น
ค่ะนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งอะค่ะทีนี้มีการเชื่อมโยงไปถึง ก็จะมีความเกี่ยวพันกับทาง หลวงพ่อลงกฎใช่ไหมคะวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ คือบ้านหลังเนี้ยที่เราเอาภาพให้ดูเนี่ยคือมีคนตั้งคำถามว่า เอามาจากยอดบริจาคไหมหรือมาจากการไล่ผี สิ่งที่หมอบีต้องอธิบาย
ค่ะ
และไล่ผีต้องไล่กี่ครั้งพี่หมวยจะได้บ้าน50 ล้าน
แต่ FC บอกว่าจริงๆเวลาไล่ผีได้เงินเป็นหลักล้านบางทีเป็นหลายสิบล้าน
เฮ้ย
ในการไล่ผี
มีคนงมงายขนาดนั้นเลยเหรอผมใช้คำนี้นะ
คือไล่ผี กิจการใหญ่ๆที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็จะมีรายได้
ทุกวันนี้กิจการนั้นยังอยู่ไหม
<laughs> ไม่แน่ใจ ค่ะ ก็แล้ว
เดี๋ยวนี่
นี่เป็นบ้านแต่ภาพเนี้ยภาพต้นฉบับที่นำมากับทางภาพก๊อปปี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเพราะว่าตัวหญ้า เนี่ยภาพต้นฉบับจะมีหญ้าซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหมอบีเข้าโรงพยาบาลจริง เข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดนิ้ว
ครับ
แล้วก็พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลวันที่โทรศัพท์คุยกับคุณมดดำยังอยู่โรงพยาบาลนะคะแต่หลังจากนั้นออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มีการโพสต์ในเพจของแกเองอะค่ะบอกว่าก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะไปชี้แจงจะไปพบกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐก่อนแล้วก็หลังจากนั้นถึงจะมีการพูดกับทางสื่อมวลชน
หมอบี
ค่ะ
เรื่องนี้หมอบีรู้มา3 เดือนแล้วไม่ใช่เพิ่งรู้เมื่อวัน2 วัน
ค่ะ
ควรต้องแจงได้มากกว่านี้ไหม
อืม
อันนี้คือล่าสุดที่หมอบีขอใช้พื้นที่สื่อในการชี้แจงนะครับเรียนแจ้งทุกท่านครับก่อนอื่นผมขออภัยเป็นอย่างสูงที่หายไปโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
ค่ะ
จนทำให้เกิดความสงสัยและความสับสนเกี่ยวกับผมในหลายๆประเด็น เมื่อวานกลับบ้านแล้วหลักๆเลยที่ผมอยากรู้คือขอบคุณห่วงใยให้กำลังใจแต่ไม่ได้แจ้งอะไร
ค่ะ
ไม่ได้แจ้งอะไรนะในเพจเนี้ย
ก็คือ ในเพจยังไม่ได้แจ้งแต่ว่าเหมือนกับแจ้งขั้นตอนว่าก่อนจะชี้แจงต่อสาธารณชนผมจำเป็นต้องขอชี้แจงข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยก่อนขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการประสานงานผ่านทางทนายความแสดงว่าน่าจะมีการติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่
คำว่าชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ฟังแปลว่าไปรับทราบข้อกล่าวหาไหม รอดูแต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าเรื่องนี้เขาทำมา3
ค่ะ
เดือนแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ได้เพิ่งมาทำ3 วัน
ค่ะแต่หมวยรออีกบรรทัดหนึ่งก็คือเมื่อขั้นตอนนั้นเสร็จสิ้นผมพร้อมจะออกมาพูดคุยและชี้แจงกับทุกท่านโดยเปิดเผยครับ
แล้วตอนนี้มันไม่พร้อมตรงไหน บริสุทธิ์ใจต้องรออะไร
รอชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ก่อน
อ้าว แล้วถ้าเกิดเจ้าที่เขาบอกผิดคุณจะแจ้งกับผมไหม ผมตั้ง question mark ไว้
ค่ะ
แต่ผมบอกเตือนอย่างหนึ่งนะไอ้พวกมีอภินิหารมีอะไรเนี่ยสุดท้ายเละกันหมด เปิดรับบริจาคเนี่ยทำสังคมงมงายญาติโยมงมงายแม้แต่หมอดูบางคนมาพยากรณ์เหตุภัยพิบัติปะทะชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังพยากรณ์
ค่ะ
ว่างจัดหรือไงบอกว่าอีกวันสองวันจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบไอ้คนกำลังหอบเสื่อผืนหมอนใบหนีอยู่ตกใจกันหมด
ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะไปเบรกหน้าแต่ทิ้งท้ายนิดนึงพี่โรนบอกหมวยว่าอยากอธิบายว่าทำไมหลวงพ่ออลงกตต้องไปแจ้งความ
เหตุผลเพราะว่าเงินเนี่ยคนที่ให้เนี่ยตั้งใจว่าเอาไปให้หลวงพ่ออลงกต หลวงพ่อเอาไปใช้ถูกวัตถุประสงค์ไหม หลวงพ่อรับรู้ไหมว่าหมอบีเอาไปแบ่งกันยังไงหรือเอาไปทำอะไรหรือเอาไปบริจาคตรงไหนต่อ และหากหลวงพ่อไม่ยินยอมให้เขาเอาไปใช้ตามนั้นหลวงพ่อเป็นผู้เสียหายนะ
ต้องไปแจ้งความ
ต้องไปแจ้งความ และ
ถ้าไม่แจ้งจะผิด
ถ้าหากหลวงพ่อไม่แจ้งและมีคนแจ้งว่าเงินที่บริจาคหลวงพ่อเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หลวงพ่อต้องรับผิดชอบนะ
หลวงพ่อจะมี
ผมไม่ได้บอกว่าหลวงพ่อผิดนะแต่ทางกฎหมายมันไล่ลำดับชั้นแบบนี้
ค่ะ หลวงพ่อจะมีความผิดตามมาตรา157ไหมคะ
157เนี่ยอาจจะโดนแต่อาจจะโดนมากกว่านั้น อย่าลืมว่าคือเงินบริจาคของพี่น้องประชาชน
ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะการออกมาชี้แจงของหมอบีจะผ่านทางช่องทางไหนบ้างเราพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะเรื่องของหมอดูที่ทำนายเหตุการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนสถานการณ์ชายแดน
เมื่อกี้นี่หมอทูตสู่วิญญาณรับบริจาคคราวนี้มาถึงหมอปลายพรายกระซิบบ้างบอกท่านยมกระซิบ
ค่ะ
กระซิบจนเป็นเรื่องอ่ะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบเกิดขึ้นในช่วงวันสองวัน
น่าจะมีอีกชุดใหญ่ๆภายในวันสองวันนี้ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอะ
คนวิจารณ์เยอะทั้งนักกฎหมายพี่รณเองลุกขึ้นมาเลยบอกว่าต้องแจ้งความ
เดือดครับไอคนอื่นเขาแค่พูดถึงไอผมบอกเฮ้ยอย่างนี้มันแค่พูดไม่ได้เพราะว่าคนมันตื่นตระหนกกัน
ค่ะ
หลังจากที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม รอดู2 วัน
คือให้สัมภาษณ์วันที่2 สิงหาคม
ครับ
ตอนนี้ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ยังไม่ยิงกันเลยไม่เห็นมีชุดใหญ่เลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงกับที่แบบจะเกิดสงครามเลยไม่มีอะไรเลยแต่อันนึงที่เห็นชัดคือพี่ทนาย ต้องหนีแล้วใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะงั้นนะเวลาเราจะตามข่าวเนี่ยนะครับเราต้องตามจากส่วนราชการผมทนไม่ได้ผมเลยบอกนักเกิดปะทนายเกิดผลปะผมจะเรียกกันนักเกิดอายุน้อยอายุน้อย
ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความไปโรงพักปากเกร็ดเลยนี่ทำไม่ให้เรียบร้อยแล้วนะมาแจ้งกับผมหน่อยมา อย่าเพิ่งไปที่ลพบุรีมาปากเกร็ดกัน เนี่ยไปเสร็จปุ๊บนะมาแจ้งเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา384เกี่ยวกับความผิดลหุโทษสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้พี่น้องประชาชนพญายมมาบอกก็เลยมาบอกคนไทยต่อว่าก็จะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบคนก็แตกตื่นกันเลยต้องแจ้งแล้วเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะเอาพญายมมาสอบปากคำด้วยจะได้รู้ว่าเขาให้บอกหมอปลายว่าไงทำไมไม่เห็นมีชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพี่ต้องพี่เต้ไม่ต้องมาเตือนผมผมไปอยู่แล้ว
พี่เต้มงคลกิจบอกให้ชะลอก่อนขอให้รอดูสถานการณ์ก่อน
นั่นแหละผมก็เลยถามว่าแล้วพี่เดือดร้อนอะไรกับเรื่องที่ผมจะไปแจ้งแล้วมีหน้าที่ต้องเตือนเหรอ กองทัพมีโฆษกอยู่แล้วรัฐบาลมีโฆษกอยู่แล้วเราต้องฟังจากส่วนราชการ
ค่ะแต่ว่าตอนที่คุยกันในรายการโหนกระแสทางพี่โรนบอกว่าอาจจะแจ้งเป็น2ข้อหาจะมีข้อหาพรบคอมด้วยแต่ไปแจ้งจริงทำไมไม่ได้แจ้งพรบคอมอะคะ
ครับ โอ้โหก็ผมเป็นคนใจดีไง ผมก็เอาแค่เฉพาะที่ ต้องรับผิดชอบ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นนักเกิดไปเนี่ยเขาอาจจะแจ้งพรบคอม14 อนุ 2ผมแจ้งแค่384ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนตื่นตระหนกโดยรู้ว่าเป็นเท็จหรือโดยไม่มีเหตุอันควรเชื่อว่าข้อความนั้นเป็นความจริงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะข้อหาเดียว
ตอนนี้
ตอนนี้ทางหมอปลายเองวันที่เราคุยกันในโหนกระแสก็พยายามติดต่อหมอปลายนะคะว่าหมอปลายเองอยากจะชี้แจงอะไรเป็นความหวังดีหรืออะไรทำไมถึงให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ติดต่อไปที่ทางทีมงานทีมงานบอกว่าหมอปลายไม่สบายตอนแรกนึกว่าไม่สบายธรรมดาพอต่อมาติดต่อไปที่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลติดต่อไปที่แอดมิดแล้ว คือได้ข้อมูลว่าหมอปลายเครียดจัด กับเหตุการณ์ทั้งนี้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก็เลยไม่มีโอกาสได้คุยกัน
พี่ถูกว่ากันไปเราไปดูเรื่อง GBC หน่อยสิ
ค่ะเพราะว่ามีการหารือกันเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาเป็นการประชุม GBC นะคะหารือระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ข้อสรุปออกมาก็คือไทยกัมพูชาเห็นพ้องหยุดยิงอาวุธทุกประเภทตั้งผู้สังเกตการติดตามผลห้ามยั่วยุสร้างข่าวเท็จยึดกฎหมายมนุษยธรรม หากเกิดเหตุให้ใช้ช่องทางทวิภาคีในการแก้ไขปัญหา แล้วจากนี้ก็จะเตรียมหารือต่อในระดับของ RBC และนำไปสู่การปฏิบัติ ขณะที่ทางพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม บอกนะคะว่ากัมพูชาเองยังไม่ตอบรับเรื่องการกู้ทุ่นระเบิด เรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วย เดี๋ยวรอถกกันใน GBC รอบหน้า ทีนี้เรื่องของการกลับภูมิลำเนาบิ๊กเล็กก็บอกว่าเดี๋ยวให้ผู้ว่าเป็นผู้ตัดสินใจ เรื่องของการอพยพ เรื่องของการกลับเข้าบ้าน
ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้านะคะ